เล่นดีในหลาย ๆ จุดแต่ยังไม่ดีพอกับการเอาชนะอาร์เซนอลวันนี้มาคุยกันหลังเกมครับในมุมของลิเวอร์พูลที่เสมอกับอาร์เซนอลไป1-1นะครับอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับเรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับรวมไปถึงบริษัท AI Striker นะครับกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เรานำเข้ามาแบรนด์แรกครับก็คือแบรนด์ Be Quiet นะครับใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์เคสหรือว่า power supply ก็ฝากไว้กันด้วยนะครับกับ Be Quiet ตอนนี้ก็มี Dark Lock Pro 5 นะครับเป็นซิงค์ลมระบายความร้อน CPU ตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็ถือว่าคุณสมบัตินั่นยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเสียงพัดลมเบาแล้วก็ระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ได้แบบ perfect เลยทีเดียวก็อย่าลืมหาซื้อกันได้ที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น JIB I have CPU Banana ก็สามารถที่จะซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ มาพูดกันเลยนะครับลิเวอร์พูลครับเจอกับอาร์เซนอลเกมบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งนึงนะครับถ้าเอาชนะอาร์เซนอลได้การจัดทัพของลิเวอร์พูลก็ถือว่าจัดในแบบที่เท่าที่จัดได้เพราะว่าก็จะมีปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นบางตำแหน่งอยู่นะครับประตูเป็นอลิซงเบเกอร์เหมือนเดิมแนวรับนั้นก็มีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เล่นแบ็คขวานะครับทางซ้ายก็ให้คอสตาซิมิกาสคู่เซนเตอร์เนี่ย เป็นโกนาเต้เล่นร่วมกับฟานไดนะครับวาตรุเอนโดเล่นตัวจริงต่อเนื่องนะครับเล่นตรงกลางร่วมกันกับโดมินิกโซบอสไลแล้วก็รวมไปถึงเคอร์ติสโจนส์ที่เกมกลางสัปดาห์ทำผลงานได้ดีนะครับก็ได้สตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งนี้3ประสานในเกมรุกปรับอีกแล้วนะครับกองหน้าตัวเป้าใช้คอดี้กักโปนะครับทางซ้ายเป็นดิอาสแล้วก็ทางขวาเป็นโมซาร่าส่วนอาร์เซนอลก็มาชุดใหญ่จัดเต็มของพวกเขานะครับเกมเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยถือว่าลิเวอร์พูลเสียประตูเร็วเลยทีเดียวนะครับเกมนี้เนี่ยเสียประตูตั้งแต่ช่วงต้นเกม ในจังหวะที่เป็นลูก set play นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นกาเบรียลมงให้กับอาร์เซนอลขึ้นนำลิเวอร์พูลไปก่อนนะครับเกมของลิเวอร์พูลพอตามหลังอาร์เซนอลเร็วสิ่งที่เราเห็นในเกมนี้ก็คล้ายๆกับ ในเกมฤดูกาลที่แล้วนะครับคืออาร์เซนอลในการเจอกับลิเวอร์พูลซีซั่นที่แล้วเนี่ย นี่คือจุดเปลี่ยนของอาร์เซนอลในการที่ทำให้พวกเขาพลาดแชมป์เลยนะครับอาร์เซนอลชนะติดๆกันมาโดยตลอดแต่ในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยนำลิเวอร์พูลก่อน 2-0 แต่ลิเวอร์พูลเหมือนกับว่ามีพลังที่กลับมาได้ ก็เหมือนที่คล็อปให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วครับว่ากองเชียร์ต้องช่วยพวกเขาไม่ใช่รอให้เขาไปมีปัญหากับฝั่งตรงข้ามก่อน แบบซีซั่นที่แล้วที่โอ้โหเหมือนกับว่าพอมี action กันข้างสนามกองเชียร์ลิเวอร์พูลส่งเสียงกันแบบเต็มที่เลยแล้วลิเวอร์พูลก็กลับมาได้ตีเสมอกับอาร์เซนอลแบบที่โอกาสยิงในเกมวันนั้นเนี่ยมากมายนะครับวันนี้พอลิเวอร์พูลโดนก่อนบรรยากาศในเกมมันก็คลุกกลุ่นขึ้นมาลิเวอร์พูลก็ได้เสียงเชียร์หนุนหลังแล้วดูผู้เล่น เป็นวันที่ผมรู้สึกว่า ลิเวอร์พูลเล่นกันได้ดีมากนะครับ พลังของผู้เล่นใน การวิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้เกม pressing เนี่ยผมชอบมากเลย วิ่งกดดันตั้งแต่แผนเกมรุกมันคือลิเวอร์พูลที่ผมว่า ถ้าเราย้อนกลับไปยุคแรก ๆ ที่เจอร์เก้นคล็อปมาทำทีมลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นฟุตบอลแบบ heavy metal อ่ะคือแบบโอ้โห pressing แบบหนักหน่วงมากๆในยุคของคล็อปเฮ้ยผมว่าเสียงเชียร์ที่มันส่งมาหาผู้เล่นในเกมเมื่อวานมันทำให้เราเห็นเกมลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนผมว่าเล่นในมาตรฐานที่ดี โดยเฉพาะการแย่งบอลผมมองตรงนี้ก่อนนะฮะ ไล่ตั้งแต่แนวรับโกนาเต้เป็นต้นมาเลย มาถึงเอนโดโซบอสไลแม้กระทั่งพวกข้างบนอย่างกักโป ซาร่านิวทางด้านของดิอาสพวกนี้พยายามบีบพยายามกดดันให้อาร์เซนอลเสียบอลแล้วอาร์เซนอลก็ เล่นเกมของตัวเองได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ปัญหาเมื่อวานพอลิเวอร์พูล แย่งบอลกลับมาได้เร็ว การบีบการเข้าไปหาตัวอาร์เซนอลเกิดขึ้นเร็ว แต่ปัญหามันเกิดขึ้นแค่บอลในพื้นที่สุดท้ายนะครับ บอลการจ่ายสุดท้ายก่อนการยิงประตูนั่นแหละที่มันถือว่ายังไม่เฉียบขาด นอกจากลูก1-1ที่โอ้โหเทรนต์ ให้มากับซาร่าอย่างสวยงาม แล้วก็ซาร่าก็กลายเป็นการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมของเขาในประตูตีเสมอ ก็ทำให้เทรนต์เนี่ยมีสถิติ คือเทรนต์ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่เวลาเทรนต์เจอทีไรเนี่ยมักจะทำแอสซิสต์ได้นะครับ นี่คือทีมที่เทรนต์ แอสซิสต์ได้เยอะสุดแล้วนะครับในการเจอกับทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับเทรนต์เล่นกับอาร์เซนอลไม่รู้เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกมันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างเข้ามาในตัวเทรนต์นะทำให้เขาดูมีความมุ่งมั่นเมื่อวาน ไม่ใช่แค่การจ่ายบอลให้กับซาร่านะครับ มีอีกหลายจังหวะมาก ๆ ที่เราเห็นบอลจากเท้าของเทรนต์เนี่ยมัน คือความจริงก็เป็นตัวที่จ่ายบอลคุณภาพยอดเยี่ยมอยู่แล้ว อย่างที่เรารู้กันนะครับ แต่ว่า ยิ่งเห็นเมื่อวานเนี้ยมันเหมือนมีความมุ่งมั่นมีสิ่งที่เขาอยากจะแสดงออกมานะครับเดี๋ยวผมเอาสถิติของเทรนต์มาพูดถึงกันนิดนึงนะฮะในการเล่นกับอาร์เซนอลเป็นแอสซิสต์ที่ 7 แล้วนะครับของเทรนต์ในการเจอกับอาร์เซนอลนะครับมากที่สุดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ทีมที่แอสซิสต์รองลงมาที่เทรนต์เจอก็เป็นเวสต์แฮมแอสซิสต์ไป 5 แล้วก็มีพวกลีดส์เซาแธมป์ตันนิวคาสเซิลแอสซิสต์ไป 4 นะครับ การสร้างสรรค์โอกาสในเกมก็ถือว่าเยอะมาก นี่คือจุดที่คือลิเวอร์พูลดีตลอดอ่ะคือการพาบอลขึ้นมาจากข้างหลังมาตรงกลาง โดยเฉพาะพอบอลอยู่ที่เทรนต์เทรนต์ก็ยัดขึ้นไปให้ข้างบนได้ดี แต่พอถึงจังหวะสุดท้ายล่ะครับ มันเป็นแค่นิดเดียวในเกมเมื่อวานเนี้ที่มันเกิดขึ้นหลายครั้งมากๆ ซาร่าเองก็ตามที่ พยายามจะให้บอลกับกักโปในหลายๆจังหวะแต่ว่ามันยังไม่ซิงก์กันอ่ะมันขาดนิดเกินหน่อยทำให้ดาวิดอารายาเองก็ไม่ได้เจอกับงานที่ยากมากนักเช่นเดียวกับกองหลังของอาร์เซนอลนะครับเมื่อวานผมว่าลิเวอร์พูลกดดันในจังหวะสุดท้ายได้ไม่ดีเท่าที่ควรคำว่าจังหวะสุดท้ายก็คือในพื้นที่สุดท้ายนั่นแหละโอเคแหละทุกอย่างมันดีหมดนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อวานพลาดการได้ชัยชนะแน่นอนแหละ2ประเด็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะในเกมเมื่อวานนี้ ประเด็นแรกก็น่าเป็นการลุ้นจุดโทษที่ ลิเวอร์พูลน่าจะได้นะครับจังหวะของ มาร์ตินโอเดการ์ดที่ก็บอลโดนแขนชัดเจนแหละแต่ว่า ในเมื่อผู้ตัดสินไม่เป่าผมก็อย่างที่ทำเป็นประจำนะครับก็จะพยายามหยิบยกมุมที่ทำไมผู้ตัดสินถึงไม่เป่า VAR ถึงไม่มาแทรกแซงมาในจังหวะนี้เพื่อที่จะให้มอง2มุมนะครับเราก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องพูดว่าเฮ้ยลูกนี้มันผิดพลาดซะทีเดียวนะถามว่าถ้าถามผมมันน่าได้ไหมเนี่ยลูกนี้ถามผมมันน่าได้ใช้คำนี้ก่อนนะลูกนี้น่าเป็นจุดโทษแต่ถ้าเรามามองอีกมุมหนึ่งของผู้ตัดสินว่าทำไมลูกของ โอเดการ์ดไม่เป็นจุดโทษเนี่ยก็ต้องใช้คำว่า คือถ้าเกิดคุณมองกับการเล่นของโอเดการ์ดเมื่อวานนี้นะครับในจังหวะที่ลุ้นจุดโทษมันเป็นจังหวะที่มือเนี่ย ถามว่าอยู่ในลักษณะผิดธรรมชาติไหม ก็ต้องดูในจังหวะนั้นก่อนเพราะโอเดการ์ดเหมือนจะเสียหลักผมใช้คำนี้พอโอเดการ์ดเหมือนจะเสียหลักทำให้มือ มันใช้ในการพยายามทรงตัวกับการเสียหลักเล็กๆน้อยๆของเขาอ่ะแล้ว มันก็นี่แหละคือเป็นน้ำหนักที่ทำให้ผู้ตัดสินแล้วก็ VAR ไม่มาแทรกแซงในจังหวะนี้นะครับด้วยความที่โอเดการ์ดเหมือนจะเสียหลักทำให้มือมัน พยายามกางเพื่อจะทรงตัวแล้วก็เขาก็เหมือนเรื่องของแม่กางออกแล้วก็พยายามจะดึงมือขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า มันตบบอลลงนะแต่ว่าเขาก็ ต้องเข้าใจในจังหวะนี้ด้วยนะครับก็ในการออกมา ให้ข่าวผมใช้คำนี้ของ คณะกรรมการผู้ตัดสินก็ใช้ว่าโอเดการ์ดเหมือนจะหุบมือลงมาแล้วก็ไม่ได้นั่นนะทำให้เหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นการเจตนาแฮนด์บอลนะครับก็ถือว่า มองสองมุมแล้วกันเนาะแต่ก็น่าเสียดายสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็อย่างที่บอกไปก็นึกถึงว่าคนเวลามันจะล้มอ่ะเวลามันจะเสียหลักอ่ะมือที่มันกางออกก็จะพยายามแบบ เพื่อจะทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผู้ตัดสินก็สามารถตัดสินใจแบบนี้ได้เหมือนกันแล้วก็เลยไม่ให้จุดโทษกับจังหวะนี้กับลิเวอร์พูลนะครับส่วนในจังหวะหนึ่งก็ต้องใช้คำว่าเสียดายแล้วกันเกมจังหวะโต้กลับอ่ะที่ผู้เล่นอาร์เซนอลไปชนกันเองแล้วก็ซาร่าหลุดขึ้นมาแล้วลิเวอร์พูลขึ้นมากันที่มันเป็นมีมใน โซเชียลอ่ะโอ้โหลิเวอร์พูลมากัน 5-6 คนแล้วมีเดแคนไรท์ถอยประคองอยู่คนเดียวยังไงมันก็ต้องเข้าลูกนี้ก็น่าเสียดายที่เทรนต์อาจจะ เรียกว่าพลาดเองในจังหวะสุดท้ายนะครับยิงไปชนคานแบบโล่งๆแบบนั้นก็ถือว่าเนี่ยมันคือโอกาส ในจังหวะสุดท้ายไม่กี่ครั้งที่ถือว่าเป็นโอกาสทองแต่นอกจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูล พลาดในการเล่นบอลสุดท้ายก่อนจะถึงการยิงประตูมันก็เลยทำให้พลาดไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรามองเห็นเป็นบวกอย่างหนึ่งก็คือว่าลิเวอร์พูลเองกับการเล่น ที่มีพลังขนาดนี้การวิ่งเข้าหาขนาดนี้ ก็เป็นจุดบวกแต่เรื่องของการจบสกอร์ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องปรับต้องแก้ไขกันต่อไปผู้เล่นอย่างดาวิดนูนเยสผู้อย่างโคดี้กักโปที่เป็นความหวังในการเล่นเกมรุกนี่ขนาดมีตัวเลือก2คนเอาตรงๆยังไม่ดีสักคนอ่ะมันก็ยังเป็นเรื่องที่ ก็ต้องให้เวลาต่อไปว่ามันจะมาเมื่อไหร่กับพลังในเกมรุกพลังเครื่องจักรสังหารของลิเวอร์พูล ดาวิดนูนเยสคือคนที่ หาโอกาสได้ยิงต่อเกมเยอะสุดแต่ก็ถือว่าเมื่อมองถึงจังหวะการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูของเขาก็ยังแย่อยู่ดีก็นี่คือสิ่งที่ต้องรอดูครับถ้าลิเวอร์พูลปรับปรุงตรงนี้ได้แก้ไขตรงนี้ได้บวกกับพลัง passion ที่เราเห็นที่เจอร์เก้นคล็อปใส่ลงไปถ้ามันเป็นแบบนี้ทุกเกมเนี่ยโอ้โหผมว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ยังน่ากลัวมากๆในซีซั่นนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเกมลิเวอร์พูลที่เสมอกับอาร์เซนอล 1-1 เป็นการพลาด3คะแนนที่สำหรับผมถือว่าน่าเสียดายมากๆแต่ก็อยากจะเห็นลิเวอร์พูลเล่นในลักษณะแบบนี้ passion แบบนี้การวิ่งเข้าหาแบบนี้เกม pressing แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ผมต้องใช้คำว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเอนโดดีขึ้นเรื่อยๆโกนาเต้เมื่อวานยอดเยี่ยมขนาดทางซ้ายคอสตาซิมิกาสเจ็บไปโจโกเมสลงมาเนี่ยโอ้โห กลายเป็นผู้เล่นที่แย่งบอลได้มากสุดในสนามนะครับเมื่อวานการ tackle ของโจโกเมสแล้วมีจังหวะหลุดไปทีหนึ่งที่เจ้าตัวไม่กล้ายิงเพราะเขาไม่เคยยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้เลย แต่ครึ่งหลังที่มีโอกาส2ครั้งก็ยังกล้ายิงก็ถือว่าพัฒนาการมันดูดีขึ้นสำหรับผู้เล่นหลายๆคนแต่ความ ที่มันจำเป็นต้องมีก็คือจังหวะสุดท้ายในพื้นที่อันตรายของกองหน้าเท่านั้นเองที่ยังขาดอยู่ของลิเวอร์พูลในตอนนี้ครับ